เรียกกำลังใจ
ตกใจหมดเลยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ PEXGUY life นะครับผม ทุกคนวันนี้คือพี่เป๊กไม่รู้นะครับว่าเราต้องถ่ายอะไรยังไงนะครับน้องกายแค่บอกว่าพี่เป๊กตั้งกล้องให้หน่อยนะครับ
วันนี้เป็นคลิปสั้นๆครับทุกคน
ลั่นสั้นเหรอครับ
สั้นๆวันนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับคือเอาไว้
อ่า แบบเนี้ย ไม่เล่น มาเล่นมาแล้ว
คลิปนี้นะครับเป็นคลิปสั้นๆนะครับผมน้องกายอยากถ่ายเพราะว่าน้องกายอยากรู้ว่ารู้ใจกายแค่ไหน
ไม่รู้
เฮ้ย
โอ้
รู้
อ๋อต้องรู้ด้วยเหรอ
ใช่ก็คือกายจะมี choice มาให้เป๊กเลือกสอง choice นะครับผมแล้วก็ให้เป๊กแบบว่าเลือกว่าน้องกายจะเลือกข้อไหนอย่างเช่นเขาบอกว่าสีขาวกับสีดำอย่างเงี้ย
สีแดง
ไม่ใช่
ฮะ
มีแค่ขาวกับดำ
อ๋อโอเค
เท่พร้อมยังอันแรก
ไม่พร้อมเซรั่มที่น้องกายชอบใช้คือเซรั่มอะไรเซรั่มเอาอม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 เอาเอานี่เซรั่มที่น้องกายชอบใช้นะครับ
ให้เลือกว่าน้องกายจะเลือกอะไรระหว่างอืม
เธอต้องพูดว่าเธอจะเฮ้ย
อะไร
เธอบอกว่าเธอ <laughs> เธอจะไม่โกหก
ไม่โกหก
จะจะตอบตามความจริง
จะตอบตามความจริง
ถ้าให้เป๊กถูกคือถูก
ให้เป๊กถูกถูก
ผิดคือผิด
ผิดผิด
เออมันจะไม่มีการเปลี่ยนแปลง
คำถามแรกนะครับให้เลือกระหว่าง ว่าน้องกายจะเลือกอะไรระหว่างรองเท้าผ้าใบกับรองเท้าแตะ
โอ้ยง่ายๆ
รองเท้าอะไร
งั้นแต่
รู้ได้ไงอ่ะ
รู้
เพราะว่า
พี่ชอบบังคับให้เธอใส่รองเท้าใบ
ประเด็นนี้มันเป็นประเด็นอยู่พอดีด้วย <laughs> คือประเด็นคือกายเป็นคนชอบใส่รองเท้าแตะมากๆกายไม่ชอบใส่ผ้าใบกายรู้สึกว่าผ้าใบมันอึดอัดหรือว่าเท้าเขาใหญ่บางทีถ้าเกิดแบบกายแบบรู้สึกอึดอัดว่าวันนี้มันร้อนมากๆแบบไม่สบายตัวกายก็จะเลือกใส่รองเท้าแตะ
น้องกายครับทำไมไม่ใส่รองเท้าใบครับมันเหลืองอะพี่เป๊กคู่เนี้ยพื้นมันเหลืองอะอ้าวแล้วอีกคู่หนึ่งที่พี่ซื้อให้อีกคู่หนึ่งอะมันใส่แล้วมันเจ็บเท้าอะครับพี่เป๊กมันหนา
เออเออ ว่าจริงนี
มันเห่ลืองมันโน่นมันนี่เออไปเปลี่ยนข้อ
ภูเขากับทะเล
ทะเล
ถูกต้องทำไม
ไปยาวๆเลยไปยาวเลย
กระเป๋ากับรองเท้า
กระเป๋า
ทำไมรู้อีกแล้วอ่ะเธอ
<laughs> มันจะไปยากอะไรที่รัก
คลิปมันจะสั้นไปนะเธอรู้หมดเลยอ่ะทำไมถึงรู้ว่าเขาเลือกกระเป๋า
ไม่รู้ว่าเวลาเธอจะไปซื้อของอะไรเงี้ยเธอจะชอบเสียเวลาในการเลือกชมกระเป๋ามากกว่ารองเท้าเข้าใจปะเธอเป็นคนที่จะมีรายละเอียดในการเลือกกระเป๋าเยอะกว่ารองเท้าก็เออเอาคู่เนี้ยคู่เนี้ยแต่ถ้าเป็นกระเป๋าเธอจะต้องละเมียดละไมในการเลือกเขาเลยว่ากระเป๋า
อ่าโอเค
อ่า
รู้ใจเขาจังเลยงั้นต่อมาไหนๆก็เลือกกระเป๋าแล้วระหว่าง Chanel กับ Gucci
กุชชี่
โอ้ยทำไมรู้อ่ะ
เขาเป็นใคร
ทำไมรู้อ่ะ
ผมคือแฟนคุณไง
ระหว่าง Chanel กับ Gucci อ่ะ
ผมคือแฟนคุณไง
เขาชอบ Gucci มากกว่าเพราะว่าอะไร
คุณบอกผมว่าถ้าคุณต้องมีแบรนด์เนมสักใบอ่ะคุณขอกุชชี่หมายถึงว่าแบรนด์เนมระดับแบบว่าหลักหลายหมื่นนะคุณขอกุชชี่แต่ถ้าระดับหลักพันอ่ะคุณก็มีแบบว่า Guess Champion อะไรของคุณคุณบายอะไรเงี้ย
เรส Gucci Gucci Gucci
นี่เป่าเป่าหูไม่ซื้อให้อ่ะ
เปล่าพูดเฉย Gucci Limited ตัวล่าสุดอะ ต่อไปนะครับผมระหว่างชาเขียวปั่นกับชาเขียวเย็น
ถ้าเขียวเย็น
ทำไมรู้อ่ะ
เธอไม่กินเมนูปั่น
ทำไมรู้อ่ะ
ถามคำถามที่มันยากกว่านี้ได้ปะ
โหเธอเธอตอบถูกหมดเลยอ่ะ
เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอคำถามรู้ใจพี่เป๊กกับมึงผิดหมดคือนะ
ขนมจีบกับซาลาเปา
ขนมจีบ
เฮ้ยทำไมคนนี้รู้อ่ะ
ก็ที่รักชอบกินขนมจีบไง
ทำไมรู้เขาก็เวลาเขาซื้อเขาซื้อทั้งสองอย่าง
แต่ที่รักชอบกินขนมจีบไง
แล้วรู้เขาก็กินขนมจีบตอนไหน
โอ้โหทุกตอน เธอกินขนมจีบแล้วก็ใส่อีน้ำจิ้มเปรี้ยวๆด้วยเข้าใจไหม
โอเคบิงซูกับฮันนี่โทส
บิงซู
เฮ้ยทำไมรู้อ่ะ
เธอชอบกินที่มันเป็นน้ำแข็งเกล็ดเวลาพาไปร้านขนมอ่ะเธอจะไม่เขาอาจจะเป็นคนสั่งฮันนี่โทสส่วนเธอสั่งบิงซูมันจะแยกกันเข้าใจไหม
ขี้โกง
ไม่โกง
แอบมอง
เขาอาจจะดูเป็นคนที่แบบอย่างนี้แต่เขาใส่ใจรายละเอียดเธอแม่เขาจะเซอร์ไพรส์เธอเขาจะบอกหาซื้อของที่เธออยากได้เหรอเขาใส่ใจรายละเอียด
เขาว่าเลิกเล่นไหมเขาว่า เขาว่าเธอจะรู้หมดแล้วแหละ ต้องมีสักข้อเลยที่เธอต้องตอบผิดอะ
อ่ะเดี๋ยวอ่ะ
สาเหตุที่กายไม่ชอบกิน honey toast เพราะว่ากายรู้สึกว่ากายเคยดูวิธีการทำทุกคนและกายก็เคยทำเองด้วย
อืม
honey toast มันคือการแบบยัดเนย
ใช่
ก้อนเข้าไปเลยแล้วก็ไปทอดบนน้ำมันอะไรเงี้ย
ใช่ แต่พี่ชอบอร่อยดี
แต่พี่เป๊กชอบต่อไปหมูกระทะกับชาบู
อันนี้ต้องอธิบายก่อนว่าถ้าผิดถือว่าไม่ผิด
ผิดก็คือผิด
ไม่ มันจะเป็นอารมณ์ของน้องกายแล้วแต่แต่ถ้าจะให้เลือกจริงๆอ่ะน้องกายชอบชาบูแต่ว่ามันจะมีอารมณ์อยากว่าเขาเบื่อชาบูแล้วเขาขอเปลี่ยนเป็นหมูกระทะแต่ถ้าเอาที่น้องกายชอบจริงๆน้องกายชอบชาบู
ผิดเขาเลือกหมูกระทะ
ชาบู
หมูกระทะ
แล้วทำไมถึงชอบไปกินตีน้อย อ่ะอ่ะทำไมไม่เคยร้องไปกินหมูกระทะเลยแต่ชอบพี่เป๊กแค่กินตีน้อยโกหก
ตีน้อย แถวนี้มีหมูกระทะไหม
มี
เขาบอกเธอประจำว่าพาเขาไปกินหมูกระทะที่บางแสนหน่อยเพราะว่าเขาอยากกินมากผิดแล้วหนึ่งข้อ
ไม่ มันเป็นอารมณ์ของเธออย่างที่อย่างที่ผมอธิบายกับท่านผู้ชมนะฮะว่าข้อนี้ถ้าผิดผมถือว่าไม่ผิดเพราะเขาเป็นคนที่กินชาบูบ่อยมากเขาร้องกินชาบูกับผมบ่อยมากล่าสุดเขาร้องไปกินอะไรครับท่านผู้ชมร้องไปกินโมโม่ครับท่านผู้ชมครับซึ่งโมโม่เป็นชาบูนะครับท่านผู้ชมเขาไม่เคยร้องอ่ะอย่างเช่นถ้าสมมติว่าเขาอยากกินหมูกระทะจริงทำไมเขาถึงไม่บอกผมว่าเขาอยากกินบาร์บีคิวพลาซ่าหรืออยากไปกินบาร์บีคิวรีสอร์ททำไมเขาไม่บอกผมอย่างนี้ครับท่านผู้ชม
โอเค
ทำไมเขาบอกว่าเขาอยากกินโมโม่เขาอยากกินซุกี้ตีน้อยมันคือชาบูครับท่านผู้ชมครับเพราะนั้นผมไม่ผิดครับข้อนี้
งั้นข้อ งั้นข้อนี้โมฆะงั้นข้อนี้ถือว่าโมฆะไปแล้วกัน
โดโด
ข้อต่อไปให้เลือกระหว่างตอนเช้ากับตอนกลางคืน
โด เช้ากับกลางคืนถ้าให้เลือกจริงๆจะเลือกเป็นเช้าแต่ไม่ค่อยทำได้
อ่ะเลือกให้เลือกไม่ต้องให้เลือก
เช้า
ฮะ
เช้า
ทำไมถึงคิดว่าตอนเช้า
กายไม่ชอบตื่นมาแล้วก็ว่ามันนั่งแบบริมหน้าต่างเลยถ้าสมมุติถ้าได้ไปเที่ยวนะมันจะตื่นมาริมระเบียงแล้วก็ออกไปโง่ๆซึ่งตอนความจริงก็โง่อยู่แล้วแต่ไปออกยืนเพื่อให้มันโง่คูณสองครับทุกคนแล้วก็ออกไปแบบว่าเวลาไปเที่ยวด้วยกันนะครับพี่จะไม่ตื่นครับบอกว่าอย่ามายุ่งกับพี่พี่จะขอนอนมันก็จะออกไปหน้าระเบียงแล้วก็
เฮ้ย
ฮ่าสดชื่นแล้วก็เสพบรรยากาศครับผม
คือกายเป็นคนที่รู้สึกว่าตอนกลางคืนมันทำให้กายเหงาอะไม่รู้ดิกายรู้สึกว่าแบบ
มีพี่เลยเหงาอีกเหรอ
ฮะไม่ใช
เอ้ยใช่สิใช่สิใช่สิ
่ บางทีเธอตัดงานแล้วเขาอยู่คนเดียวอย่างเงี้ย
มีแฟนแล้วบอกก็ยังเหงาอยู่อ่ะ
คือตอนกลางคืนอ่ะแบบบางทีพี่เป๊กตัดงานยันดึกใช่ไหมกายจะรู้สึกว่ากายจะเหงาในตอนกลางคืนที่พี่เป๊กตัดงานแต่ถ้าเกิดเป็นตอนเช้าที่พี่เป๊กตัดงานกายไม่เหงาอ่ะกายรู้สึกว่ากายมีอะไรทำอ่ะกายจะจัดห้องกายจะทำนั่นทำนี่
อืม ผมยังไม่ผิดสักข้อนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวท่านผู้ชมมารอดูตาของผมนะครับถ้าผมถามเขา
ข้อนี้ก็ยากนะฝนตกกับอากาศหนาว
ฝนตกกับอากาศหนาวฝนตกกับอากาศหนาว ฝนตกครับ
เอ้ยทำไมรู้อ่ะ
ถ้าอากาศหนาวน้องกายจะชอบว่าไปแบบไปเหนือไปเลยหรือไม่ก็ไปต่างประเทศไปเลยแต่ถ้าอากาศปกติอยู่ที่บ้านเนี่ยน้องกายเป็นคนที่ชอบฟังเสียงฝนตกปอแปะปอแปะน้องกายจะรู้สึกว่ามันโรแมนติกครับผมน้องกายน้องกายเป็นอย่างนี้
ทุกคนใกล้ถึงขั้นโหลดแอปมาเพื่อที่จะฟังเสียงฝนตกก่อนนอน
เฮ้ย โอ้ยอยากตอบผิดว่ะเฮ้ยแต่มันทำไม่ได้อ่ะพอดีเป็นคนรักแฟนอ่ะขอโทษนะครับ
โอ้ ตอบผิดบ้างดี
ผมเป็นคนใส่ใจคุณนะครับ
อ่ะต่อมา
คุณต้องดีใจนะว่าคุณมีแฟนที่ใส่ใส่ใจรายละเอียดคุณแบบเนี้ย
อันเนี้ย ตอบถูกร้อยเปอร์เซ็นต์
<laughs> เอาไม่ใช่ผิดด้วยถูกแล้ว แล้วถามทำไมครับ
ถาม สวนสนุกกับสวนสัตว์
<laughs> พี่สวนสัตว์เธอสวนสนุก
ใช่
ถามเพื่ออะไร
โอ้ให้มันมีคำให้เลือกเยอะๆไง
อ๋อ โอเค
ทำไมถึงรู้ว่าเขาชอบไปสวนสนุก
เพราะมึงไม่ชอบไปสวนสัตว์ไง
ทุกคนกายไม่ชอบไปสวนสัตว์เลยพี่เป็กชอบให้ชวนกายไปสวนสัตว์กายไม่ไปกายไม่ชอบอ่ะว่ายน้ำกับพายเรือ
พายเรือ
ว่ายน้ำจ้ะว่ายน้ำว้ายตอบผิดแล้ว
ทุกคนอันนี้ผมไม่แก้ตัวเพราะว่าไม่เคยเห็นสกายว่ายน้ำกับผมส่วนใหญ่ไปเที่ยวทะเลใช้คำว่านั่งริมทะเลแล้วถ่ายรูปถ้าลงไปทะเลคือไปจุ่มผมไม่เคยเห็นสกายว่ายน้ำ
ทำไมเธอต้องนิยามคำว่าว่ายน้ำต้องอยู่ในทะเลเคยไปที่พักไหนที่มีสระว่ายน้ำแล้วเขาไม่ลงไหม ถามเลย
เธอไม่ได้ว่ายน้ำเธอแช่
นั่นแหละ
อ่ะ
ลงไปเขาก็ว่าย
คุณถามคุณถามผิด
เขาว่าย
คุณไม่ค่อยว่ายคุณลงไป
ไปภูไปพูลวิลล่าทุกคน
คุณจุ่มคุณแช่
ฟังก่อน
นิ้วสั้นจังวะ
ไปพูลวิลล่ากายจองพูลวิลล่าให้อย่างสวยให้อย่างดีราคารุนแรงมากเพื่อที่จะตั้งใจว่าแบบว่าเอ้ยจะได้มีสระว่ายน้ำ private ว่ายน้ำสองคนโรแมนติกว่ายคนเดียวขอให้ลงไปว่ายไม่ยอมลงเอาเท้าจุ่ม
เขาเอาก็เอาเท้าจุ่มไง
แล้วก็บอกว่ามันหนาวมันหนาวมันหนาว
ที่รักที่รักไม่เข้าใจคนที่ไม่ชอบน้ำเย็นหรอก
เดี๋ยวเปิดรูปให้ดูเลยรูปรูปนั้นนะคือพี่เป๊กนั่งอยู่ข้างบนและกายอ่ะอยู่ในน้ำคือกายว่ายน้ำตอนเช้า
ทุกคนจะหาว่าจะหาว่าแก่ก็ได้คือไม่ชอบน้ำไม่ชอบน้ำเย็นเลยไม่งั้นพี่จะอาบน้ำร้อนเหรอครับที่รักพี่อาบน้ำร้อนนะครับทุกคนพี่บิดเครื่องทำน้ำร้อนแบบสุดอะ
คลิป กายบิดลงสุด
เออ
เดี๋ยวมาทำคลิปความแตกต่างระหว่างพี่เป๊กกับน้องกาย
ความแตกต่างเหรอ
ความแตกต่าง
ความความแตกต่างเหรอ
ใส่แว่นตากับใส่หมวก
แว่นตาครับ
ทำไมรู้อ่ะ
แว่นตาก็รู้ไง
แล้วทำไมรู้อ่ะ
เป็นคนวุ่นวายวุ่นวือแต่กับแว่นตาเนี่ยแหละไปร้านแว่นตาทีไรมันก็ซื้อทุกรอบซื้ออยู่นั่นแหละซื้อจนแว่นตาท่วมบ้านแล้ว
ไม่รู้อ่ะกายไม่ชอบใส่หมวกเพราะกายว่าเวลากายใส่หมวกอ่ะหัวกายจะแบบหัวกายจะลีบอ่ะหนังผีกับหนังรัก
ถ้าดูในโรงนะ
อ่าในโรง
หนังผี
นั่น รู้อ่ะ
เพราะว่าถ้าดู Netflix ที่บ้านมันจะดูหนังรัก
ทำไมรู้อ่ะ
ผมเก่งครับผมยังไม่ผิดสักข้อเลยผมผิดแค่ข้อว่ายน้ำข้อเดียวเอง
ก๋วยเตี๋ยวน้ำใสกับก๋วยเตี๋ยวต้มยำ
กล้วย ใครเขาเรียกกล้วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวน้ำใสถ้าเป็นตอนเช้าจะกินก๋วยเตี๋ยวน้ำใสพอกินไปได้ประมาณเกือบหมดชามมันจะเอาช้อนมาตักน้ำต้มยำของพี่ทุกรอบแต่ไม่สั่งเองแต่ตักของพี่ทุกรอบไม่รู้มันจะตักทำไม
คือกายอ่ะกินต้มยำแล้วกายจะปวดท้องกายก็เลยกินน้ำใสก่อน
นั่นแหละ อืม อืม
ถ้ามันไปอยู่ในท้องก่อนจากนั้นค่อยกินต้ม
อ๋อเป็นรองรองไว้
มันจะได้มิกแล้วจะได้ไม่ข้นมากไง
อ่า โอเค
หมอนข้างกับผ้าห่ม
หมอนข้าง
ผ้าห่ม
หมอนข้าง
ผ้าห่ม
เธอไม่มีหมอนข้างเธออยู่ไม่ได้
เขาไม่มีผ้าห่มเขาอยู่ไม่ได้ยิ่งกว่า
หมอนข้าง
ผ้าห่ม
หมอนข้าง
ผ้าห่ม
อย่าเถียงทุกคืนเอาหมอนข้างไปกอดแล้วก็ถีบผ้าห่มไปที่เท้า
ผ้า
หมอนข้าง
ผ้าห่ม
ผมเป็นคนมองคุณ
กายอ่ะเธอ
ผมเป็นคนมองคุณถ้าคุณไม่มีหมอนข้างคุณนอนไม่ได้
ฟังก่อน
ไม่ฟัง
เมื่อไหร่ที่กายไม่มีหมอนข้างกายจะเอาผ้าห่มมาทำเป็นหมอนข้างและกายก็จะห่มผ้าด้วยแปลว่าเธอผิดสองข้อ
สิบหกข้อผิดสองข้อก็ยังดีโธ่ซึ่งเป็นข้อที่แบบว่ามันไม่แฟร์ด้วย
ทำไมไม่แฟร์ตรงไหนหมอนข้างผ้าห่มมันก็แฟร์
ไม่แฟร์เพราะว่าข้อมูลพี่ถูกต้องกว่า
แฟร์ พายเรือกับว่ายน้ำก็แฟร์เพราะว่าเวลาไปเที่ยวอ่ะเขาว่ายน้ำตลอด
ไม่แฟร์ไม่แฟร์ ไม่แฟร์ครับทุกคน
แฟร์ผิดสองข้อ
เอาล่ะ เอาเป็นว่าพี่ถือว่าพี่อยู่ในเกณฑ์ที่ใช้ได้
ได้ถือว่าใส่ใจเขาดี
เอาล่ะเดี๋ยว อี พี ต่อไปจะเป็น อี พี ที่พี่เป๊กถามน้องกายบ้างนะฮะเดี๋ยวมารอดูกันนะครับผมยังไงก็หากชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ใช่
subscribe ช่อง PEXGUY life ด้วยนะครับตอนนี้ก็
บ๊ายบาย
สวัสดีครั บ เย้